คือการที่คุณทักษิณอดีตนายกได้แถลง Vision for Thailand ไปเนี่ยทำให้เห็นทิศทางอะไรหลายๆอย่างที่มีความชัดเจนมากขึ้นทั้งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยความพยายามในการจะนำเศรษฐกิจใต้ดินซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขึ้นมาอยู่บนดินให้ได้รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาด้านพลังงานปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เรื่องการผลิตรถยนต์ อี วี ในประเทศไทยนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆครับพอเห็นภาพที่ชัดเจนแบบนี้แล้วไปประจวบเหมาะพอดิบพอดีครับที่ล่าสุดนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี หกเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี หกเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วถ้าไปจับกับการแถลง Vision for Thailand ของคุณทักษิณแล้วก็สอดคล้องกันที่คุณทักษิณบอกเอาไว้บนเวทีว่าเรื่องการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเท่าที่ฟังจากคณะกรรมการเรื่องนี้เล่าให้ฟังมาอีกทอดหนึ่งก็คือจะมีการแบ่งเป็นสองขยักขยักแรกจะให้กับทางกลุ่มเปราะบางก่อนซึ่งกลุ่มเปราะบางในที่นี้มี สิบสามล้านห้าแสนคนและผู้พิการอีกหนึ่งล้านคนรวมเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เงินก้อนนี้ไปก่อนจะอยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนคนนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าการให้เงินกับกลุ่มนี้เนี่ยภาครัฐเขามีข้อมูลอยู่แล้วครับถามว่าดูจากไหนว่าใครเป็นกลุ่มเปราะบางมีตั้งสิบกว่าล้านคนก็คือใครก็ตามแต่ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่นั่นเองครับแนวโน้มตอนนี้ก็เลยสูงมากที่กลุ่มนี้คือน่าจะแค่รอเฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวจะมีเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยโอนเข้ามาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ครั้งหนึ่งท่านใช้ในการซื้อข้าวซื้อของได้เดือนละสามร้อยแต่คราวนี้มาตู้มเดียว หนึ่งหมื่น บาทเอา หนึ่งหมื่น บาทที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อข้าวซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แล้วอาจจะรวมไปถึงระบบขนส่งคมนาคมต่างๆที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้ได้อยู่แล้วด้วยหรือแม้กระทั่งเรื่องของก๊าซหุงต้มก็ตามแต่ทีนี้เนี่ยกลุ่มแรกนี้น่าจะได้เงินประมาณเดือนกันยายนเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้วฮะเงินก็พร้อมแล้วจากงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด ที่เกลี่ยมางบกลางปีเอ่ยงบประมาณเพิ่มเติมเอ่ยเพราะฉะนั้นรอรอเพียงแค่มีการตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จรอการโปรดเกล้าพิธีถวายสัตย์แล้วก็แถลงนโยบายก็เชื่อได้ว่ากันยายนอาจจะทันเลยสำหรับกลุ่มนี้ครับส่วนกลุ่มที่สองถัดมาคุณทักษิณบอกต่อก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้ สามสิบ ล้านคนบวกบวกบวกกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะได้เงินประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับแต่ทีนี้รูปแบบการใช้งานของกลุ่มนี้ต้องรอดูด้วยว่าช่วงนั้น ระบบเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยดีหรือไม่ ซึ่งระบบที่ว่านี้มันจะเป็นการเชื่อมกันฮะ จากแอปทางรัฐที่เราใช้ในการลงทะเบียน มันจะต้องไปโยงเข้ากับแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ ที่เราเรียกกันว่า Mobile Banking หรือแอป Wallet ต่างๆ เพื่อจะนำไปสู่การใช้เงินดิจิทัลได้ ถ้าระบบที่ว่านี้พร้อมกลุ่ม สามสิบ ล้านคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ก็จะเป็นการใช้เงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตามเป้าหมายหลัก แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป ว่าจะมีรูปแบบการแจกเงินให้กับกลุ่มนี้อย่างไร แต่คุณทักษิณยืนยันได้นะครับ ว่าดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก สาม ตัวเลยครับ ตัวแรกก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นแน่นอน อย่างที่สองก็คือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยี อย่างที่สามเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศไทยเลยครับ เพราะแอปทางรัฐจะเป็นซุปเปอร์แอปที่ไม่ได้จบเพียงแค่ดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น แต่จะมีการนำบริการต่างๆของภาครัฐมาให้บริการอีกมากมายกับพี่น้องประชาชน ในอนาคตข้างหน้านี้ก็จะสะดวกมากขึ้นสบายมากขึ้น เวลาติดต่อภาครัฐท่านไม่ต้องเดินทางให้เสียเวลา ท่านไม่ต้องเดินทางให้เสียเงินด้วย สามารถติดต่อครบจบในซุปเปอร์แอปทางรัฐได้เลยฮะ เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้ชัดเจนเดินหน้าต่อจนจบแน่นอนสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เหมือนกัน มีทางออกที่ดีสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตครับ